ช่างวิทย์เลิงนกทาซ่อมหม้อแปลงอินเวอร์เตอร์รุ่น PPT 2022 นะครับ 110 220 เป็น SNAP Inverter นะครับ เป็น SNAP Inverter นะครับนะ รับรองคุณภาพโดยโรงงานนะเนี่ยนะจากโรงงานเลย ห้ามนำไปสัตว์จับ นะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ งานเพื่อนนะครับตัวนี้ ไฟเข้าเป็นแบบปลั๊กไฟเหมือนปลั๊กไฟฟ้าเลย อันตรายครับแบบนี้ บางครั้งบางทีไม่รู้เรื่องเอาไปเสียบปลั๊กไฟ อันตรายมาก สวิตช์เป็นแบบ ไม่ใช่แบบกดติดปล่อยดับนะครับเป็นสวิตช์แบบสวิตช์ไฟฟ้าธรรมดา ว่ากันไปเครื่องนี้ใช้งานไม่ได้ผมยังไม่ต่อไฟเข้าก็เนื่องจากว่า งานเพื่อนนะครับ ได้ทำการเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ได้ดูแล้วทรานซิสเตอร์ไม่เสีย นะครับ เอามาดูภายในกัน อีกไม่นานก็จะได้ ใช้งานพวกนี้มากขึ้นแล้วแท็กตัว หรือพูดง่ายๆว่าเครื่องสัตว์ป่านะ ห้ามใช้จับสัตว์ ภายในเป็นแบบนี้ครับเพื่อนโอ้โหหม้อแปลงขนาด2แอมป์เลยเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาครับมีแรงดันเอาพุทออกเห็นไหมสีฟ้ากับสีเหลืองเนี่ยเห็นไหม สีดำนี้เป็น0สีฟ้านี่เป็น110ใช่ไหมสีเหลือง220ใช่ไหมน่าจะใช่นะเห็นไหม โอ้โหมีซีขนาดใหญ่ 2,250 โวลต์สุดยอดมาตรฐานมาก ต่อมาหม้อแปลงมีทางด้านนี้มีสี่ เส้นดำแดงดำแดงเป็น ไฟ แล้วก็ ขา C ของทรานซิสเตอร์เห็นไหม สีเขียวสีเขียวคือ ในส่วนที่ขดมา feedback สีส้มเป็น bias สุดยอดมากทีนี้อันน่ะ โอ้โห มีร่องรอยโอซีเนาะร่องรอย C โอ้ เครื่องใช้งานไม่ได้แน่ครับก็เนื่องจากว่าต่อสายยังไม่ครบนะพูดถึงนะ เห็นไหมสายตัวนี้ลอยนะถึงเนาะ นี่ครับไฟเข้ามาเนาะโอ้สายยังต่อไม่ครบไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อนผิดด้วยครับ ว่ากันไปนะครับในส่วนนี้ผมก็คงจะต้องเช็คดูในส่วนของอ๋อ โอ้นี่ครับมีการต่อสายผิดพลาดอยู่นะครับ น่าจะหลงลืมในส่วนของสายนะครับ ก็คืออุปกรณ์ในส่วนของอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำที่อยู่ในเครื่องนี้ มีอยู่ 3 ตัว 4 ตัวแค่นั้นเอง ประกอบไปด้วยทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ไดโอ้ TP42 นะครับ ตามที่มองเห็นนะครับ ตัวอักษรเป็น TP42 TP42 ทรานซิสเตอร์ตัวที่เป็นจานบินนั่น จานบินในที่นี้หมายถึงจานบินภาษาไทยนะครับ จานบิน UFO นะครับ ไม่ใช่ตัว J สระ A JAN นะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่มาจากภาษาอังกฤษนะครับ จานบินในที่นี้ จานบินในที่นี้มันมาจากภาษาไทยเราเนี่ย ซึ่งมันแปลว่าจานบิน UFO นะครับ เขาพากันเรียกกันมาช่างใหญ่สมัยนั้นเขาพากันเรียกกันมา แล้วก็เรียกกันต่อกันมาเลย บอกว่าทรานซิสเตอร์แบบนี้จานบินครับ ตัวถังมัน มาดูกันว่าเบอร์อะไรกันบ้างนะครับเพื่อน ทำไมมันสุดยอดจัง เป็น MJ 2955นะครับ MJ 2955 สองตัวติดที่ซิงค์ระบายความร้อน โอ้มีตัวต้านทาน 150 โอห์ม 39 โอห์ม มีทรานซิสเตอร์ไดรฟ์ที่เป็นเบอร์ TP42 เป็นอะไรที่สุดยอดมาก นะครับวงจรมีแค่นี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ โว้วสุดยอดมากเลย มีการต่อสายผิดนะครับ แล้วก็ต่อสายไม่ลงที่ด้วย เดี๋ยวผมคงจะต้องตรวจสอบดูนะครับ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าในส่วนนี้ทรานซิสเตอร์ไม่เสียเลย จะเสียได้ไงเขาเปลี่ยนแล้วอะไรงั้นนะ ตรวจดูทรานซิสเตอร์ TP42 ก่อนเป็นดับแรกครับ ตั้งมิเตอร์ที่คูณ1ตรวจดูทรานซิสเตอร์ TP42 ซึ่งก็หมายถึงตัวนี้ ตัวสีดำนี่ B C E B C E ทรานซิสเตอร์ชนิด PNP ใช้สีแดงในการจับขาเบส B C B E สุดยอดเจ๋งมากทรานซิสเตอร์ TP42 ไม่ขาด B มีรอยบัดกรีด้วย เป็นเรื่องปกติ เพราะว่างานยังไม่เสร็จ เพื่อนช่างเลยไม่ได้ล้าง B E B C B E สุดยอดมาก ต่อจากนั้นออกจากขา E มา bias ที่ขาเบส ขาเบสของทรานซิสเตอร์ MJ295 นี่คือขาเบส B E B E BC ทันเตอร์ ไม่ขาด CE ไม่ช็อต นั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้อาจจะมีการต่อสายในส่วนของตรงนี้ผิดไป นี่เห็นไหม ไฟไปเข้าหายไปเห็นไหมมันหายไปอ่ะมันผิดพลาด ดูดิมันผิดพลาด เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็คงจะต้องต่อสายให้มันถูก แล้วทีนี้ค่อยมาลองกันอีกทีหนึ่งว่าเครื่องจะทำงานได้หรือไม่อย่างไร บางครั้งบางทีเกิดการเมาค้างและซ่อมพวกนี้ ถอดสายออก ใส่กลับคืนเข้าไปลืม ซึ่งมันก็เป็นบ่อยมาก ในที่นี้เพื่อนบอกว่าได้ทำการเปลี่ยน C ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยก็เนื่องจากว่า C ตัวนี้เกิดการแตก มันจะไม่แตกได้ไงในกรณีนี้ก็คือสายไฟตัวนี้ใช้เป็นแบบเหมือนปลั๊กไฟแบบนี้ หากจะหมายใจให้มันผิดน้อยลงก็คือต้องแต้มสีไว้นะเพื่อนทาสีไว้ครับ อย่างนี้ก็เอาสีแดงมาทาไว้ อันนี้ก็สีดำมาทาไว้ ทาทั้งสองข้างเลยนะครับ ทาทั้งในส่วนของแบตเตอรี่ด้วย เวลาเสียบเข้าไปดูดีๆแดงกับดำเสียบกึบเข้าไป นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับจัดการไปในส่วนนี้ ผมช่างวิทย์เรื่องทาเดี๋ยวต่อสายให้ถูกต้องก่อน แล้วมาลองดูว่าเครื่องจะทำงานได้หรือไม่อย่างไร แล้วผมก็จะไปขี้แข้วต่อกันไป นี่มันไม่ถูกไงมาดูเนี่ย เพื่อนที่เคยทำด้านนี้บอกว่าหลับตาเดียวเนี้ยมองตาเดียวก็รู้แล้ว ว่ามันผิด นี่นะเพื่อน เพื่อนต่อมาแบบนี้นะ ไม่ถูกนะ เดี๋ยวฉันจะต่อใหม่นะเพื่อนนะ เริ่มจากในส่วนของ C เนี่ยเห็นไหม เนี่ยลบอยู่เงี้ย เห็นไหมมันก็บอกลบด้วยนะ ดูดิ บอกลบ บอกบวกด้วยนะน่ะ โอ้โห <laughs> สลับหมุน C ใหม่ นะ เห็นไหม หมุน C แล้วนี่ถอดสายที่จะถอดสีดำนี้ด้วยนะ จะถอดตัวนี้ด้วยนะ เนี่ย แล้วหมุน C เนี่ย เอาขั้วลบมาอยู่เนี่ย บวกจะมาอยู่นี่นะ